ตลอดเวลาทุกวัน ที่ฉันนั้นได้มีเธอ คิดว่าเธอเลือกฉัน ก็คิดว่าเธอรักจริง เพิ่งเจ็บก็วันนี้เอง เมื่อรู้ว่าเธอเลือกฉัน มันเป็นเพราะในวันนั้น วันนั้นเธอไม่มีใคร เมื่อคนรักเธอกลับมา เธอก็ไม่ลังเลที่จะกลับไป เจ็บเมื่อได้รู้ตัว เมื่อได้เข้าใจ อะไรที่ฉันเป็น เป็นแค่เพียงคนของความเหงา ไม่ได้เป็นคนของความรัก เขาคือคนที่เธอรัก ฉันแค่คนที่เธอมี มีค่าแค่ตอนที่เธอเหงา เมื่อไม่มีใครก็เท่านี้ เมื่อรักไม่จริงอย่างนี้ แล้วเธอเข้ามาในชีวิตฉันทำไม สวัสดีครับ ทักครับ สองทุ่มสิบห้านาที ปากแห้งหมดเลยอ่ะ หมอป่วย ถ้าภายในเป็นแบบนี้คือ คือถ้าภายนอกเป็นแบบนี้ภายในป่วย ไม่ใช่จะคายพิษอีกนะ ก็จะบอกว่ามาเมาท์ทูเมาท์กันนิดนึงก่อนที่จะไปนอนช่วงนี้ภารกิจหมอ หมออ่อนล้าหลายเรื่องนะคะ ด้วยเปิดสนทนาธรรมที่บ้านสวนดอกชบาด้วย แล้วก็ทางออนไลน์ด้วย ภาคส่วนของการเข้าไปคาบเกี่ยวกับจิตวิญญาณมนุษย์แต่ละดวงจิต ทำให้ทุกอย่าง หมอก็ต้องรับแรงเสียดทานมากพอควร วันเวลาก็หมุนเร็วจากเดิมสามเท่าจากเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว เราจะโดนบีบคั้นทุกทาง นี่คือสิ่งที่หมอเคยบอกตลอด เราจะโดนบีบทุกทางเลย และนี่แค่เริ่มต้น เริ่มสตาร์ท ก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะคะ ติดตามหลักการวิชาการและมาผนวกกับอะไรก็ตามที่จะเป็นพุทธทำนายหรืออะไร เราใกล้ความจริงเข้าไปทุกขณะ เราใกล้กระบวนการรีเซ็ตที่ขับเคี่ยวขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางคนเขาก็เริ่มมาส่งสารในเรื่องของการประคองชีพให้รอดเพื่อก้าวสู่ยุคศรีวิไลไปให้ได้ แน่นอนค่ะ มันก็ไม่ได้ได้ไปทักทุกคนหรอก มันก็จะมีการล้มหายตายจากไป คนที่รอดคือคนที่พยายาม ตื่นตัวตื่นรู้ได้มากที่สุดตื่นก่อนคนนั้นได้เปรียบนะคะ ก็บางท่านก็มาพูดแม้กระทั่งว่าฝึกทานอาหารวันละมื้อใช่ไหมคะ เรื่องนี้ก็ ก็ถ้าทำได้ก็ดีอ่ะ หมอต้องบอกอย่างนั้น ถ้าทำได้ก็ดี ถ้าคนที่เคยติดอาหารจ๋าๆก็ คุณอาจจะต้องเจริญจิตภาวนาเยอะๆ เพื่อที่จะได้มีแสงแห่งบุญมารองรับมากพอ เพื่อที่ณถึงวันนั้นทุกอย่างบีบคั้นเราจะได้ต่อรองกับอำนาจของการ อธิษฐานจิต ทุกอย่างขับเคี่ยวมาแล้วแหละ เพราะเริ่มมี นักวิชาการนะคะ พูดว่านักวิชาการไอ้พุทธทำนายอะค่ะ หลวงปู่ต่างๆเขาทำนายมานานแล้ว แล้วหมออะ เชื่อสิ่งนี้มานานแล้ว เพราะในคลื่นจิตเรามันตรงกัน แต่สำหรับมนุษย์ปกติเขาก็เชื่อยาก เขาจะแบบเอ้ยพูดอะไรเดี๋ยวก็เดสกันหมดอยู่แล้ว ทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาพูด ก็อยากจะบอกว่าวันนี้บุคคลที่เขามา มาเตือนพวกคุณทั้งหลายอะค่ะ เขาก็มาทำหน้าที่ของเขา แล้วก็ เขา เขาเตือนไม่ได้บอกให้คุณเครียด แต่เตือนเพื่อให้คุณตั้งรับปรับจิตว่าโอเค มันจะเกิดแบบนี้แบบนี้นะ คุณจะปรับอะไรอย่างไร วางแผนกลยุทธ์ชีวิตอย่างไร เพื่อวันนั้นที่เกิดขึ้นคุณเจ็บปวดและบอบช้ำน้อยที่สุด เก็ตไหมคะ แต่ถ้าสุดทางคุณทำดีที่สุดแล้ว แล้วคุณไปต่อไม่ได้ คุณสิ้นอายุขัยในรอบของการรีเซ็ตนี้ มันก็คือคุณทำดีที่สุดแล้ว แต่ วันหนึ่งที่เราไม่รู้เลย แล้วเราถูกปัดให้ตกไปอ่ะ มันดูเหมือนเป็นอะไรที่ snake snake fish fish เกินไป งูปลาปลา baby home home เกิน เพราะฉะนั้นวันนี้ พยายามดูนะ อัปเดตอะไรเป็นยังไง หมอพูดไปเยอะแล้ว หมอไม่อยากพูดอะไรเยอะ แต่ความจริงเราใกล้ความจริงเข้าไปทุกขณะ แล้วก็ความจริงเป็นอะไรที่ยากจะอธิบาย ไอ้ที่คุณว่าเหนื่อยกันวันนี้ ของจริงยังมาไม่ถึง แต่มันใกล้แล้วนะคะ ก็ฝากไว้เป็นวิธีการทำใบแม่หมอใบปลิว แล้วก็กระบวนการรีเซ็ตมันกินเวลา หกแปด จนถึงประมาณ เจ็ดสี่เจ็ดห้า หกแปด ปีที่แล้วก็นำร่องในบางจังหวัดเห็นไหมคะ ที่หาดใหญ่ฆ่าไปหลายเป็นพันชีวิตอ่ะ นั่นแหละ อยู่ในปฏิบัติการการรีเซ็ต แต่มันจะมีเยอะกว่านั้น การยกระดับมันจะเยอะกว่านั้น มันไม่ใช่แค่สงคราม มันไม่ใช่แค่ ภัยธรรมชาติ มันอีกเยอะมาก เศรษฐกิจอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ยากจะอธิบาย โรคระบาดบางทีมันมาทีเดียวตุ้ม จิตที่ไม่ถูกฝึก สติแตก เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญา สวดมนต์ก่อนนอน กรรมฐานให้ได้นะจ๊ะ ฝากไว้ไปละ บ๊ายบาย